นะผมวันนี้เราจะมา เออคือที่หายไปนานนี่ก็เพราะว่า โทรศัพท์ โทรศัพท์พังฮะ ไปซ่อมอยู่มาหลายวันนะผม เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะผม อ่ะวันนี้จะมารีวิว เลโก้นะครับผม Jurassic World เป็นของจีนนะ ไม่ใช่ของแท้นะผม นี่ อันนี้คือ อันนี้ผมมันคือทหารจริงๆแล้วค่ะ ผมเอามาแต่งเองผมให้เป็นด็อกเตอร์แกรน ด็อกเตอร์แกรนนะครับผม อ่ะ วางไว้ตรงนี้ Jurassic World กับ Jurassic Park คาโนทอรัสฮะ คาโนทอรัส ให้มาตัวหนึ่งใหญ่ๆ อันนี้ของ วาย จี นะครับผม เป็นตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็เลโก้ที่ผมมีอยู่นะครับผม ทีเล็ก เล็กซี่ อีป้าเล็กซี่ผม ป้าทีเล็ก ป้าเล็กซี่ของเรา ของ วาย จี เหมือนกันครับผม เป็นลายใหม่ เออ แล้วก็แกนล้ม เทอร์ดอนฮะ ให้มาตัวหนึ่งใหญ่ๆเลย เออ โดนป้า สไปโนซอรัสก็มีผม สไปโน สไปโนซอรัส ตัวหนึ่งใหญ่ๆ ใหญ่กว่าป้าเล็กซี่ เออ หน้าทิ่มแบบนั้นแหละ แล้วก็มี อินโดแรปเตอร์ด้วยผม ผมมีอินโดแรปเตอร์ด้วยลืมบอก
เจ็บเหี่ยวบ่ออก
เออ
เออ
แขนหลุด
ออกลำเทือทีแรก มาแล้วอยู่ไปอยู่มา บ่ออกเลย เป็นเท่าไรก็บ่ออกก็เลยได้ชวนหมอ
แขนจะหลุมหลวมนิดหน่อยผม อินโดแรปเตอร์
ชวนลงไปตรวจแล้วเขาว่าต่อมลูกหมากโตมันอักเสบต่อมลูกหมากอักเสบ
แขนจะ หลุดง่ายหลวม
เดี๋ยวเจ็บแล้ว เดี๋ยวเราสิบ่รอด
ๆมีเวลอซิแรปเตอร์สามตัวนะครับผม
ต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากเหี่ยวบ่ออก
ผมมีเวลอซิแรปเตอร์อีกสามตัว
เป็นมาหลายปี แล้ว มันเจ็บปวดเจ็บมันกั้นกันว่ามันกั้นลมหายใจจนบ่ได้ออกเจ็บปวดเขา
นี่
มันเว้ามาก็แต่ละนิดยัด
เวลอซิแรปเตอร์ต้องตัวเด่นๆตรงนี้
ตำนี่ก็เจ็บอยู่หั่น ไปที่ไหนก็ย่างเข้าไปใส่ตู้เหี่ยวย่างไปย่างมาก็
โอเค เวลอซิแรปเตอร์
ลำบาก เหี่ยวกับบ่ออกบางเทื่อนี่เฮาเหี่ยว
สามตัวฮะเวโลซิแรปเตอร์
มาเหี่ยวนี่บางเทื่อนี่
จะเวลอสหรือเวโลเนี่ย
สองนาที นะครับกว่ามันจะออกได้มันก็เจ็บ
โอเค
อ่ามันเจ็บในลำกล้องเฮาเนาะครับเฮาก็เลยเหี่ยวลำบากเลยไปหาหมอหมอสิบ่ได้ผ่าบ่ก็เป็นมะเร็งนั่นดอกย่านผ่า
ตรงนี้แทบจะลืมช่องละ
ไปหาหมอเขาว่าไตบวม
ลืมช่องตัวเอง
เออมาผู้ใดผู้ใดบ่เป็นจัง
เวโลซิแรปเตอร์
จะได้ดึงคอยาก เจ็บ
ดิโลครับผม
ตีแฮงออกบ่ได้กลางคืนก็
ผมมีดิโลด้วยนะ
เหี่ยวจนสิบ่ได้นอนลงไปนอน
เขียวอ่อนไม่ใช่ตัวในเจส
แต่ว่าก็ ไข้ขึ้นมาก็ออกมาเหี่ยวอีก มันเจ็บเทื่อสองเทื่อสามแล้วมันก็ยัดยัดมันก็ปวดท้องน้อย
มันไม่ใช่ตัวในจูราสสิก
โอ้ย มันก็เหี่ยวกันยากเจ็บไปเขาก็สิได้ลงหามันก็ว่าคือว่ามันสิเป็นมาก
สไปโนซอรัสตัวเล็กนะครับผม
เหี่ยว
แต่ว่าคีบหาย
มันแบบ มันบ่แน่นอน
คีบหายผมไม่เป็นไร
ท่านเหี่ยวมันสิรับเจ็บเนี่ยลุกมาเหี่ยวอีกว่าสิรับ มันเป็นสิบกว่าเทื่อมันก็มีแล้วคุณ บ่แม่นเหี่ยวบ่สุด
แล้วก็มีไอ้ที่มันเป็นกิ้งกิ้งแล้วผม
เหี่ยวสุดอยู่
ผมมีเครื่องเล่นกิ้งกิ้งด้วย
สุดมันหัก ข้างท้องมันบ่ให้เฮาเฮาเหี่ยวข้างท้องเพิ่นบอกครับหมอครับถ้าเหี่ยว
นะครับผม เครื่องเล่นกิ้งกิ้งอันนี้ผมโอ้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 ล้มเลย
นะครับก็
ล้มเลยไม่เป็นไรฮะ
ว่าไม่ค่อยดีนะครับเดินไปเดินมา
ล้มเลย
ไม่ค่อยสะดวกนะครับ
เออ
ผมมาผมฟังวิทยุ ช่างจื้อเอ้ยที่เป็นแรกคืนแรกสบาย
เวลอซิแรปเตอร์สามตัวเออ
เหี่ยวก็สบาย
ขาดิโลมันจะหลวมๆนะฮะ
ตื่นขึ้นมาเหี่ยวออกแล้วมันก็
ขยับง่าย
เบาสบาย นอนเรือนคุ้มค่าหรือ เหี่ยวออกจากไปบ่เจ็บ
ไทรเซราทอปส์ครับผม
บัวได้เก็บ
เป็นตัวเล็กนะไม่ใช่ตัวใหญ่
เอวด้วยสังขาร ครับเป็นโดเด้อซื้อมากินเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สเตโก สเตโกซอรัส
ก็ให้ซื้อมากินหรือว่าเพิ่นว่าขาสิดีขึ้น แล้วมากินตัวนี้โลด กินอันเหี่ยวลง้
ตัวนี จะแนะนำให้เป็นตัวอะไรดี
บ่ได้ใส่เหี่ยวก็เลย
เนี่ย
ขอบคุณเอโดหลายๆเด้อที่เฮ็ดให้พ่อใหญ่ดีขึ้นนะบ่เจ็บบ่ปวดเหี่ยวมาเหี่ยวมามา
หน้าปกมันจะเป็นทีเล็กนะครับผมแต่ว่าผมให้มันยกย่องเป็นแกลิแมมัสแล้วกัน
มีแฮงขึ้น ไปไสก็สะดวกสบาย ขอบคุณเอ็นโดเด้อที่ว่าดีได้แท้ๆย่านถึงขาย่านเป็นมะเร็งมดลูก
แล้วก็อันนี้ ตัวนี้คือแบบพี่ใหญ่สุดแล้วผม
คันบ่ได้กินกับตัวที่บ่บอก
อันนี้ผมเอาไประบายเพิ่มนะผม
บ่แนะนำเอ็นโดพี่น้องกินแล้วสิประทับใจเด้อครับเด้อ
ให้มันเป็นแบบ สีแบบ
แต่พอมากินอะไรนี่
เป็นบาดแผลผม อินโดเมนัส
คือได้นอนแน่
เอามาระบายเพิ่ม
แล้วก็กิน จากตุกใหญ่ๆ
เอาไปตรงนี้เลย
ตอนนี้เป็น ตุกน้อยๆแล้ว
ชื่อ
ก็มี
อยู่เต่าพี่สไปโนเลย
พ่อเฒ่าก็มาเป็นคือกัน
คลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะผม
เฒ่าก็ได้
สวัสดีครับ
ไปทุกอย่าง
บ๊ายบาย